สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่ที่ลพบุรี มีลูกเห็บตกด้วยนะครับ
ลมก็แรง
ลมแรงด้วย รถเล็กไปลำบาก ทัศนวิสัยไม่ดีเลย
ใช่ เนี่ย ตรงนี้ที่ถนนนะ
เนี่ย ลูกเห็บตก ที่ก่อนถึงอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เสียงโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเลย โอ้โห
หัวหนุ่ยหมดแล้วเนี่ย ว่าไง
เออ นึกว่าใครมาดักปาก้อนหิน สามคนนั้นไม่หัวโนหมดแล้วนะ นั่งอยู่เนี่ย โอ้